กฎแรงดึงดูด พลังจักรวาล และพลังของจิตใต้สำนึก เปรียบเทียบกันกับวิธีการที่ชัดเจน และเป้าหมายที่ทรงพลัง เราเลือกที่จะเชื่อแบบไหนกันครับ คลิปนี้นะครับก็อยากจะมาแชร์มุมมองหนึ่งนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยนะครับก็มีหลายๆคนนะครับเริ่มมีการพูดถึงในเรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะครับหรือเรื่องของพลังงานจิตใต้สำนึกซึ่งจริงๆเนี่ยก็มีมานานแล้วนะครับมีมานานมากแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะก็มีหนังสือมีคลิปมีหลายๆอย่างที่พูดถึงและมีทฤษฎีนะครับมารองรับแล้วก็อธิบายเรื่องนี้ค่อนข้างสูงมากแล้วซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่เชื่อทั้ง2เรื่องเลยนะครับแต่ว่าวันนี้อยากจะมาแชร์มุมมองส่วนตัวที่ผมนะมีต่อมุมมองทั้ง2เรื่องนี้ในความเชื่อนะครับก็มีคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเราแค่เชื่อจักรวาลแค่พูดออกมาแล้วมันจะได้อย่างนั้นจริงๆหรอถ้าเราไม่ลุกออกไปทำงานหรือทำบางสิ่งบางอย่างเราจะได้ผลลัพธ์บางสิ่งบางอย่างได้ยังไงก็จะมีคนตั้งคำถามแบบนี้หรือในฝั่งของคนที่เชื่อในเรื่องของวิธีการแบบ 100% เลยคือพอเรามีแต่วิธีการอ่ะเราไม่มีเรื่องของสารแห่งความสุขไม่มีไอเดียมันคงจะไม่ค่อยได้ผุดออกมาหรือเราทำไปแล้วเราไร้จุดหมายอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาเยอะมากครับในช่วงนี้นะแล้วก็มีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยแล้วก็ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเยอะมากนะครับ ก็อยากแชร์ในมุมของผมเองก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีความเชื่อทั้ง2ด้านซึ่งมันต้องประกอบไปด้วยจิตใต้สำนึกละกันที่เรารู้สึกมีความสุขนะครับทุกครั้งที่เราได้เดินทางตามเป้าหมายนะครับแล้วก็เรามีความสุขทุกครั้งนะที่เราได้พูดสิ่งดีๆออกมานะครับแล้วเหมือนกับสิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีการวกกลับมาหาตัวเราเองที่บางครั้งเนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่ในลักษณะของเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินเสมอไปแต่หลายๆครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีอะไรบังเอิญในโลกใบนี้นะครับซึ่งถามว่าผมใช้เรื่องของกฎแรงดึงดูดพลังงานจักรวาลอะไรแบบนี้กับสถานการณ์ไหนบ้างในชีวิตอย่างน้อยสุดก็คือเรื่องของเวลาเราขับรถไปที่ห้างผมก็จะมีการพูดสื่อสารกับจักรวาลอะไรบางอย่างออกมาว่าผมขอหนึ่งที่แบบหนึ่งที่สวยๆเลยขอชั้นนี้อะไรเงี้ยแล้วหลายครั้งเหลือเกินครับที่พอพูดออกไปแล้วเนี่ยเราได้หนึ่งที่จริงๆในหลายครั้งมากๆก่อนหน้าที่ผมจะพูดเรื่องนี้เนี่ยตอนที่ผมขับรถไปผมแทบไม่ได้ที่สวยๆเลยต้องไปจอดชั้นบนๆหรืออะไรเงี้ยบ่อยๆนะหรือบางทีแบบเราเห็นทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะขอบคุณนะครับเรื่องของพลังงานจักรวาลเนี่ยเขาสอนให้เราเชื่อและวิธีการใช้งานก็คือขอเลยอยากได้อะไรพูดออกมาสื่อสารออกมาแล้วก็ขอบคุณกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นและเชื่ออย่าง 100% ว่าฉันหรือเราเนี่ยสามารถมีสิ่งนี้ได้แบบ 100% ซึ่งมันก็คงจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ลึกไปกว่านี้นะแต่ว่า เอาแค่ว่าเรามีความเชื่อแล้วเราก็ขอนะครับและขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยผมสังเกตว่าชีวิตของผมเองเนี่ยในหลายๆอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะผมมองโลกในแง่บวกนะครับผมมีผู้คนดีๆเข้ามาผมมีโอกาสดีๆทุกครั้งที่เข้ามาเพราะเราจะไม่พูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการเลยในหลายๆครั้งที่เราเผลอในการพร่ำบ่นพลังของจิตใต้สำนึกเนี่ยนะครับที่ผมศึกษามาคร่าวๆเนี่ยนะครับก็คือจิตใต้สำนึกเนี่ยเขาไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนเราพูดจริงหรืออันไหนเราพูดเล่นเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เวลาเราพูดอะไรออกมาเนี่ยสถานการณ์นั้นๆเนี่ยมักจะเกิดขึ้นจริงในหลายๆครั้งนั่นเองคือคำพูดเราสามารถดึงดูดสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยได้สูงมากๆแต่ส่วนในเรื่องของเป้าหมายที่ทรงพลังและ process ที่ชัดเจนเนี่ยมันก็ผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับจากการที่พอเรามีความเชื่อเราเริ่มมีคำพูดที่ออกมาอย่างเช่นในปีนี้ผมอยากจะมีรถขับอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งดูแล้วว่ารถที่เราอยากได้เนี่ยมันราคาเท่าไหร่แต่พอเราพูดออกมาเนี่ยนะครับจักรวาลเนี่ยเขาจะส่งในลักษณะของไอเดียต่างๆให้เรานะแล้วจักรวาลก็จะชอบในเรื่องของความเร็วนะครับซึ่งอย่างเช่นเราต้องการรถคันนี้มูลค่าสมมติว่า1ล้านบาทเราก็มาดูว่าเฮ้ยแล้ว1ล้านบาทมันมี process วิธีการยังไงบ้างที่จะไปถึงตรงนั้นจะต้องใช้เงินดาวเท่าไหร่เช่นนะครับถ้าอยากได้รถประมาณ1ล้านบาทนะครับอย่างเช่นเราอาจจะดาวสักประมาณ 2-3 แสนบาทไหมแล้วเงินที่จะเอามาดาว 2-3 แสนบาทเนี่ยจะเอามาจากไหนเราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อให้เป้าหมายตรงนี้สามารถเกิดขึ้นได้จริงหรือว่าเราจะลองไปขายของออนไลน์ไหมเราลองเทรดดูไหมเราลองเป็นนายหน้าในการขาย TikTok ไหมช่วงนี้กำลังมาแรงมากๆเลยอะไรเงี้ยคือไอเดียต่างๆเหล่านี้มันก็จะค่อยๆส่งมาให้เราแต่ส่วนเราจะเลือกทำอันไหนเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละบุคคลละแล้วพอหลังจากที่เราพูดเป้าหมายเห็นไหมมันสอดคล้องกันเลยนะทั้งความเชื่อนะครับแล้วก็เรื่องของจิตใต้สำนึกและเรื่องที่เราต้องการพอเราพูดออกไปสมองเหมือนเริ่มคิดต่อเรื่อยๆว่ามันจะมายังไงอ๋อมันต้องทำอันนี้นะอันดับ1อ๋อมันต้องทำอันนี้ต่อไปอันดับ2เริ่มเป็น process ที่ชัดเจนเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าเราสามารถที่จะนำความเชื่อทั้งกฎแรงดึงดูดพลังจิตใต้สำนึกหรือพลังงานจักรวาลที่เราพูดกันเนี่ยเอามาใช้ควบคู่กันกับการ action หรือการมี process ที่ชัดเจนและมีเป้าหมายที่ทรงพลังเอามาควบคู่กันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปถึงผลลัพธ์ได้ค่อนข้างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นก็เพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วความเชื่อทั้ง2อย่างนี้เป็นประโยชน์ทั้งคู่และสามารถที่จะใช้ทั้ง2อย่างนี้ในการขับเคลื่อนหรือยกระดับนะครับคุณภาพชีวิตของเราเนี่ยได้เช่นกันก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างหรือมุมมองอะไรบางอย่างจากสิ่งที่ผมได้มีการแชร์ไปถ้าชอบคลิปแบบนี้ไอเดียดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับแล้วก็ในคลิปถัดไปนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับก็รอติดตามกันนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับ